สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับผมผมได้นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเขียนหนังสือราชการนะครับเป็นเรื่องของการใช้คำว่าจึงเรียนมาเรา มีการใช้ในลักษณะอย่างไรบ้างนะครับในคลิปนี้เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับเมื่อคุณผู้ชมได้เรียนรู้ในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมมีข้อแนะนำข้อเสนอแนะอย่างไรนะครับก็สามารถที่จะ แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับโดยคุณผู้ชมสามารถนำไปปรับใช้กับการเขียนหนังสือการร่างหนังสือราชการได้ เรามาดูกันนะครับว่าการเขียนหนังสือราชการโดยการใช้คำว่าจึงเรียนมาเนี่ย กรณีที่เขาใช้กันทั่วๆไปเนี่ยเขาใช้ในลักษณะอย่างไรนะครับ ทีนี้จุดประสงค์ ของการใช้คำว่าจึงเรียนมาเนี่ยนะครับจุดประสงค์ก็คือ เป็นการใช้ในการเขียนภาคสรุปของหนังสือนะครับเป็นการเขียนภาคสรุปวัตถุประสงค์ที่เราจุดประสงค์ที่เรามีหนังสือไป ซึ่งจะต้องเขียนให้ชัดเจนนะครับแล้วก็ตรงประเด็นเพื่อให้ผู้รับเนี่ยเขาเข้าใจแล้วก็สามารถดำเนินการได้ทันทีเพราะฉะนั้นคำว่าจึงเรียนมาเนี่ยถือว่าเป็นภาคสรุปที่สำคัญเราจะต้องเขียนให้ชัดเจนนะครับเรามาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นกรณีคำขอเราเขียนไปเป็นลักษณะของคำขอนะครับยกตัวอย่างเช่นภาคสรุปเราก็จะเขียนว่าจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาอ่าเป็นต้นนะครับอ่าเป็นเป็นลักษณะของการขอเป็นคำขอจึงอ่าขอให้เขาพิจารณานะครับจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาหรือจึงเรียนมาเพื่อโปรดนำเสนอ หรือพิจารณาต่อจะขอบคุณยิ่งเป็นต้นนะครับ หรืออาจจะใช้คำว่าจึงเรียนมาเพื่อโปรดให้ความอนุเคราะห์ด้วย จะขอบคุณยิ่งอ่ะก็เป็นการขอนั่นเองนะครับขอความอนุเคราะห์ขอให้เขาพิจารณานะครับ แล้วก็อาจจะเป็นการใช้คำว่าจึงเรียนมาเพื่อโปรดให้ความร่วมมือก็คือขอให้เขาเนี่ยให้ความร่วมมือกับ กับเรากับหน่วยงานของเรานั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ต่อมาถ้าเป็นลักษณะของคำแจ้ง คำแจ้งเช่นอะไรบ้างครับเช่นจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบอันนี้ก็คือไม่ได้มีการไปปฏิบัติอะไรต่อนะครับจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบก็คือให้เขาได้รับทราบถ้าเป็นตำแหน่งที่สูงกว่าเราก็จะใช้คำว่าโปรดทราบ อ่าหรือถ้าเป็นตำแหน่งที่ต่ำกว่าเนี่ยเราก็จะใช้คำว่าจึงเรียนมาเพื่อทราบอ่าเป็นการแจ้งให้ทราบ หรือจึงเรียนมาเพื่อแจ้งให้ทราบล่วงหน้าก็ได้นะครับอันนี้เป็นลักษณะของการแจ้งให้ทราบนะครับ ต่อมาถ้าเป็นลักษณะของคำสั่งก็ได้นะครับ เป็นคำสั่งเนี่ยเช่นจึงเรียนมาเพื่อโปรดดำเนินการต่อไปนะก็เป็นการสั่งให้เขาไปดำเนินการต่อหรือจึงเรียนมาเพื่อดำเนินการต่อไปก็เป็นลักษณะของการใช้กับ ผู้ที่รับหนังสือเนี่ยตำแหน่งต่ำกว่าเราต่ำต่ำกว่าผู้ที่มีหนังสือไปถึงนะครับ หรือจึงเรียนมาเพื่อโปรดปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรี ดังกล่าวต่อไปนะก็เป็นการสั่งให้ปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรี หรือจึงเรียนมาเพื่อถือปฏิบัติต่อไปก็ได้นะครับเช่นเขาอาจจะมีหนังสือซักซ้อมมีหนังสือเกี่ยวกับข้อกฎหมาย ให้เราเนี่ยปฏิบัติตามข้อกฎหมายหรือหนังสือซักซ้อมแนวทางต่างๆเนี่ยเขาจะใช้คำว่าจึงเรียนมาเพื่อถือปฏิบัตินะครับหรือจึงเรียนมาเพื่อโปรดกำชับเจ้าหน้าที่ให้ระมัดระวังมิให้เกิดกรณีเช่นนี้ขึ้นอีกนะลักษณะนี้เนี่ยเป็นการสรุปโดยเป็นคำสั่งนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเป็นลักษณะการหารือเนี่ยการหารือเราจะสรุปโดยใช้คำว่าจึงเรียนมาเพื่อขอหารือว่าแล้วก็ ใส่เนื้อหาเข้าไปนะครับเป็นการหารือเรื่องอะไร นะครับจึงเรียนมาเพื่อขอหารือว่า หรือถ้าเป็นการซักซ้อมทำความเข้าใจนะครับเราก็จะใช้คำว่าจึงเรียนมาเพื่อขอซักซ้อมความเข้าใจ และถือปฏิบัติต่อไป แต่ถ้าเป็นคำยืนยันเนี่ยนะครับเราจะใช้คำว่าจึงเรียนมาเพื่อทราบ และขอยืนยันข้อตกลงดังกล่าวมาณที่นี้ ตรงนี้นะครับหรือถ้าเป็นการเตือนนะครับเป็นการเตือนเช่นจึงเรียนมาเพื่อโปรดดำเนินการเรื่องดังกล่าวโดยด่วนด้วยนะตรงนี้เป็นการมาย้ำเตือนอาจจะมีหนังสือก่อนหน้านี้ที่มีการติดต่อประสานกันแล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมาย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งว่า จึงเรียนมาเพื่อโปรดดำเนินการในเรื่องดังกล่าวโดยด่วนด้วยนะครับทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็อาจจะนำเอาไปปรับใช้ได้นะครับไปปรับให้มัน เหมาะสมกับบริบทเหมาะสมกับการทำงานของคุณผู้ชมก็ได้นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นแนวทางที่นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็ เสนอแนะหรือแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ